สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชั้นละมุนกมลศิลป์ ทีน้อยอิงค่ะ
หนูชื่อกระเดียพัก ตีตี้หนูจะร้องเพลงลอยกระทงค่ะ
ค่ะ
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันเลยที่ฉันดอกจะออกมาแล้วมึง เอามันลอยกระทงแล้วมันลอยทงดูสุดน่าจับใจว่าสุดที่น่าจับใจ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
เราทั้งหลายชายหญิงสนุก
กันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็เชิญแกออกมาลำวง ลำวงมันลอยกระทง ลำวงมันลอยกระทง
ขอบคุณค่ะด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ